สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ และนี่คือเกม Last Cloudia ซึ่งผมได้เคยทำคลิปไว้นานมากแล้ว แต่ว่าผมก็ยังเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีการ collab กับ Devil May Cry อีกรอบนึง ซึ่งเคย collab กันไปแล้ว แต่ ความเจ๋งของครั้งนี้ก็คือเขาจะ แจกตัวละคร 1 ใน 3 ตัวก็คือ V Nero แล้วก็ดันเต้นะครับ ให้เลือกกันเลยว่าใครชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นเก่งเหมือนกันทั้ง 3 ตัวแหละ เลือกตัวที่ชอบเนาะมาเป็นตัวหลักก่อน 1 ตัวแล้วหลังจากนั้นคุณอยากจะได้ตัวที่เหลือก็ไปเปิดหาเอา แล้วก็ตัวเวอร์จิลเนี่ยก็จะต้อง เปิดหาอย่างเดียวไม่มีให้นะไม่มีให้เลือกนะ เพราะว่าตัวเวอร์จิลมันเป็น rare แหละตัว rare item อะ ตอนเข้าเกมมานะครับ มันก็จะมี ถ้าคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆ มันจะมี แจกเยอะแยะแหละ คิดว่านะเกมนั้นมันจะแจกช่วงแรก แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ Special Collab เนี่ย มันก็จะเป็นการเข้ามารับตั๋ว เพื่อเข้าไปเลือกตัวละคร1ใน 3 ที่ผมบอกปุ๊บพอเลือกมันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีตัว Collab Challenge ตัวนี้ก็คือทำให้ครบ 9 ช่องนะครับ มันก็จะได้ Force Edge ขอเป็นอาวุธของ Virgil ไป ใช่ไหมนะถ้าจำไม่ผิดเป็นอาวุธของ Virgil แหละ หลังจากนั้นมันก็จะมีอีเวนต์เนาะ อีเวนต์ของ Virgil นะครับ แล้วก็มี อีเวนต์ของ Virgil ก็ ไปเล่นนะครับ เล่นปกติปุ๊บ ไปรับตั๋วไปสะสมตั๋วก่อน มันจะมีตั๋วตรงนี้ครับ เนี่ย Battle Ticker เนี่ย Ticket Battle Ticket สะสมมาปุ๊บเพื่อที่จะเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ เข้ามาตรงนี้ก็ เมื่อเคลียร์ปุ๊บก็จะได้เหรียญ เหรียญเอามาทำอะไรก็มาเข้า Trading Space ตรงนี้นะครับ ก็เอาเหรียญมาซื้อนะครับ เป็นของที่สำคัญและจำเป็นทุกอันเนาะต่ออีเวนต์ที่เขามาก็คือของที่มาด้วยเนี่ยก็จะเป็นสำหรับตัวละครต่างๆที่เขามา collab ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็จะมี อีกอันนึง เป็นอีเวนต์ของดันเต้นะครับผมมีเวอร์จิลแล้วก็มีดันเต้ดันเต้นี่คือเมื่อเข้ามาก็จะรับอะไรไม่รู้ ซึ่งเขาจะแจกตั๋ว แจกตั๋ว DMC เลยนะครับ เข้าไปเปิดหาตัวละครแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจ ทีนี้อีเวนต์นี้ก็ต้องเข้ามาเคลียร์เหมือนกัน แล้วก็จะมีแต้มนะครับ มันก็จะมีแต้ม อีเวนต์ด้วยนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ เพื่อรับของรางวัลของที่ได้มาก็ เป็นของดีอีกแล้วนะครับ เป็นของ rare item ซึ่งถ้าหมดอีเวนต์นี้ก็จะไม่มีแล้วเนาะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะ คิดว่าน่าจะทำเหมือนกัน อ๋อแต่อันนี้เคลียร์แล้วจะได้ของเลยเนาะก็สะสมเหรียญเหมือนกัน สะสมเหรียญแล้วก็ เอาไปตรง trading ตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะมีพวกอาวุธเห็นไหม เป็นอาวุธ ของตัวละครแลก หมวกนะครับ หมวกของ V ก็มีตั๋วนะครับ ตั๋ว collab โอเค ปึ๊บก็ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยที่พอเราเลือกตัวละครมาแล้วเสร็จสรรพปุ๊บเนี่ย เลือกตัวละครมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาทำการ level up มันจะแจกของ มันจะให้ Rainbow นี่ Rainbow Potion มาด้วยนะครับ 1 อัน ซึ่งจะสามารถอัพตัวละครไปถึงเลเวล100 ได้เลยทันที พอถึงเลเวล100 แล้วเนี่ย เราก็เลือกมากลับมาที่ unit แล้วก็แตะเข้าไปตรงสมุดตรงนี้ครับ ตรงหนังสือตรงนี้ ปั๊บตรงนี้ตรงหัวข้อเนี่ยครับ มันจะขึ้นให้เรากดรับนะครับ กดรับตามเงื่อนไขที่เรา เคลียร์ไปได้แล้ว กดรับเศษมา 100 เศษ นะ ได้เศษของดันเต้มาก็มาทำการ Awaken ตรงนี้นะครับ จะอัพได้ 3 ระดับ หลังจากนั้นเราจะทำยังไงได้ เราจะอัพไปถึงระดับ 4 ระดับ 5 ยังไงก็ ให้ไปเปิดหาเศษเอานะครับ หาเท่าที่หาได้ และอีกวิธีหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับคือเอาตัวละครที่เราต้องการจะหาเศษนะครับ เอามาวางไว้ในนี้ ปุ๊บจุจะเก็บเข้ามาเก็บได้ทุกวันนะครับ แต่ละ2เศษ3เศษก็ว่ากันไปก็ตามนี้วิธีหาโดยที่ไม่ต้องไปสุ่มกาชาหาเศษนะครับ หาตัวซ้ำเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าหมดกิจกรรมนี้ปุ๊บคุณจะไม่สามารถสุ่มกาชาของ พวกนี้ได้แล้ว ฉะนั้นคุณก็ต้องมาวางในตรงนี้นะครับ มาวางใน Conquering ตรงนี้ โอเค ก็ไปอัพเวลามีตัวละครเลเวลเต็มก็ควรจะอัพ skill ของตัวละครด้วยนะ นี่อัพตรง unlock ability ตรงนี้นะครับ พยายามไปหาผลึกสีนู่นนี่นั่นมา ตามที่เขากำหนดแล้วก็มา unlock นะครับ จะเป็นการปลดล็อก skill การใช้งานของดันเต้ พอ ปลดล็อก skill ปุ๊บมี skill แล้ว อยากเก่งขึ้นต้องไปใส่อาวุธนะครับอาวุธเนี่ยก็จะหาได้จากกิจกรรมนี้แหละ จะมีอาวุธให้เลือกแล้วก็ใส่ skill set ตรงนี้นะครับมันก็ skill set ตรงนี้มันจะได้มาจากตัวละครแล้วก็ได้มาจากการที่เราใส่ arc นะครับผม ซึ่งยังไม่ได้ arc ของตัวละคร Devil May Cry มานะต้องไปเปิดหาผมก็ต้องไปเปิดหาก่อนสุ่มมาหลายแพ็คหลายตัวแล้วก็ยังไม่เจอยังไม่ออกสักอันหนึ่งอันนี้คือได้จากการเลือกนะครับเลือกมาฟรีๆเนี่ย กาชา rate กาชาเกมนี้ก็ค่อนข้างโหดนะจะบอกไว้นิดนึงว่ามันโหดเวลาเล่นๆไปอาจทำให้ท้อเพราะว่าเวลาเปิด สุ่ม กาชา collab อ่ะมันจะไม่ค่อยได้ไงถ้าได้ก็คือฟลุกมากๆอ่ะ แล้ว collab มาทีอ่ะ คือถ้าไม่ได้แล้วตัวที่เราต้องการมันไม่ได้มันก็ fail พอ fail ปุ๊บเราก็ไม่อยากเล่นต่อแล้วถูกไหม มันก็ทำให้แบบ เกมมันไม่น่าเล่นแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า รอไปเรื่อยๆครับรอไปเรื่อยๆเพราะว่าเกมนี้มันจะมี collab กันมาตลอดนะครับเดี๋ยวก็วนไปเดี๋ยวก็ไป collab NieR Automata มั่งเดี๋ยวก็ไป collab กับ Legend of Mana อะไรเงี้ย Persona ก่อนหน้านี้ก็เป็น Persona นะครับ collab บ่อย collab บ่อยสำหรับเกมนี้ ก็เล่นกันเยอะๆนะครับเล่นแต่ว่ามัน ผมเนี่ยยังไม่เคยเข้าไปลองเล่น PVP ของเกมนี้เลยนะผมเล่นแค่แบบมาเคลียร์แล้วก็ ทำอีเวนต์แล้วก็เก็บ ของอัพตัวละครประมาณนี้สุ่มกาชาก็น้อยมากนอกจากตัวที่อยากได้จริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาบอกกันว่าตอนนี้มันมี collab Devil May Cry ก็ใครที่ไม่เคยเล่นอยากจะเล่นก็เข้าไปหาโหลดใน store ไทยเราได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อเกม Last Cloudia เข้าไปเดี๋ยวก็เจอแล้วก็สามารถโหลดมาเล่นได้เกมมันก็จะเป็นแนวนี้แนวตั้งแบบนี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปแล้วก็ถ้าอยากติดตามคลิปต่อๆไปที่ผมจะทำก็กด Subscribe ไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้พอไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตาม สวัสดีครับ